ครับเรียบร้อยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆใกล้เขี่ยบอลละ
อืม
ไทยมาเล
ครับ
รักไทยเต็มที่มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ ลงมาเลให้หมด พรุ่งนี้นอนใต้สะพาน เฮ้ยเพื่อนเล่น นะครับก็ทักกันไว้นะครับเกมกีฬา
ครับ สนามมันแสนกว่าคนเลยวะ
เกือบแสนเก้าหมื่น
ป๊าดตายแล้วมังราชมังคลานี่เท่าไหร่
ห้าหมื่นกับหกหมื่นฝ่า
คนเต็มไหมผมก็ไม่ดู
ไม่เต็มเพราะว่ามันมีบัตรสปอนเซอร์ที่มันเอาไปแล้วมันไม่รู้ไปแจกใครมันเอาไปทิ้งไปเขี่ยศูนย์เล่นกันอยู่
เหรอ
คุณส้นตีนสปอนเซอร์พวกนั้น
อ้าวเจอสนามแสนคนเข้าไป
นะครับ แต่ว่าเฮ้ยมันเก้าหมื่นกว่า
อืม
เอ่อบูกิจ
บู
เก้าหมื่นกว่าแต่เว้นไว้ไทยสามพัน
<laughs> เอาไอ้ตัวจุดไฟอ่ะไปด้วย
เอาเอาเอ้ย
<laughs> ตัวนั้นแหละ
ไอตัวจุดไฟเอาไปจุดที่นู่นหน่อยดิไป ไปเอาให้เข้าเรื่องราวสาระ มันดีครับครับ เล่นจริงแจกจริงตอนจิ๊กซอว์มหาสนุก
ครับ ครับผม
อ่า ก็ตามกันมาต่อเนื่องนะ ย้ำเตือนกันเรื่องกฎกติกาก่อนนะครับจะเข้ามาเล่นเกม ลงทะเบียนก่อนด้วยการกดแชร์รูปนี้
อืม ครับ
ไปยัง Facebook ของคุณ
หรือแบ่งปันภาษาไทย
เออ
เออ
เอาเผื่อไม่รู้เรื่องอะไรอีก
เออ
นะครับแล้วจะตอบอะไรก็ตอบมาทายกันว่าไอ้หลังจิ๊กซอว์เนี่ย เป็นรูปที่มาจากคลิปอะไรของ MultiCamp
เออ
ไปดูได้ไปเช็คได้ใน YouTube
อ่า
อ่ามันมีทั้งหมดเก้าช่อง เปิดไปแล้วสี่
ครับ
วันนี้มาเปิดอีกสอง
ครับ
เอาว่ามา
สอง สองเลย
เอีย เอา คือจริงๆนะ เพิ่งรู้ว่ากูโง่ในการติดไอ้เนี่ย <laughs> เออเขาได้
คราวหน้าต้องเปลี่ยนวิธีใหม่ อ่าเชิญจ้ะเชิญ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 
เออ
แคทวอล์กแคทวอล์ก
เตะไก่เลย
แคทวอล์ก
อ่าสองสองสอง
เออ อ่าเดี๋ยวไปดูรายละเอียดเอาแล้วกันเดี๋ยวสวยๆถ่ายรูปปึกอ่าอ่ามา
เออเออ เออเออให้ดูคร่าวๆแล้วกัน
เดี๋ยวจะเปลืองฟิล์ม
ขอบขอบเนี่ยเดี๋ยว ก็เดี๋ยวจะแต่งให้ไปดูในรูปในใน
เออเดี๋ยวแต่งให้
Facebook แล้วกัน
อืม
คุณสอง
ครับ
ผมสี่
ครับ โอเค
เราเป็นคนของชาติเป็นคนไทยที่อิสระ แน่
โอเค
อ่าพอเห็นเขาโครงเลยนะ
อ่า
เออ
คลิปอะไร
คลิปอะไร
เออ
เออใน YouTube ไปหาดูกัน
YouTube อ่า
นะครับรางวัลครั้งนี้เช่นเดิม สามพัน ฝ่าฝ่า
สามัญฝ่าฝ่าอะไรไม่รู้
อะไรไม่รู้เดี๋ยวจะเปิดรางวัลกันให้ดูอีกที
อาจจะเป็นเสื้อตัวละสามร้อยสิบตัว
เออ
<laughs> แจกกันทั้งญาติโยมเลย
แจกกันทั้งญาติโยมไม่ใช่เป็นพวงกุญแจอย่างเงี้ยให้ไปสอง
เอ่อร้อยอัน ไปแบ่งกันปีใหม่ไง
ปีใหม่ไงปีใหม่ปีใหม่
เออมีประโยชน์แบ่งปันเว้ย
นะครับก็เอาโอเคก็ฝากกันไว้กับพวกเราครับ Multicamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับเล่นจริงแจกจริงตอนจิ๊กซอว์มหาสนุกนะครับเข้าไปเป็นเพื่อนเราในแฟนเพจนะครับมีอะไรสอบถามก็ได้ในแฟนเพจนะครับใน
ครับ
ไลน์ ไอ ดี MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ใน Twitter Instagram MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ คิดอะไรไม่ออกเข้า Google MultiCamp สองศูนย์หนึ่งศูนย์ สวัสดีครับ
อีรี
เยี่ยม